ตามข่าวกันต่อนะครับวันนี้ก็ต้องมาดูเรื่องของจุดบริการฉีดวัคซีนนอกโรงพยาบาล
ใช่ค่ะ
ฉีดสำหรับใครล่ะฮะฉีดสำหรับนี่คนขับรถเมล์โชเฟอร์แท็กซี่พี่ขี่วินมอเตอร์ไซค์คนขับรถตู้หรือว่า
ใช่
คือคนที่ให้บริการขนส่งสาธารณะซึ่งถือว่าเป็นอาชีพเสี่ยงที่ต้องเจอกับหลายคนเจอกับประชาชนทั่วไป
ค่ะ
ดังนั้นวันนี้เขามีการเตรียมพร้อมแล้วเนี่ยสถานที่แห่งนี้
โอ้โฮ ใช่ เนี่ย
เพื่อเปิดให้มีการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 แล้วนะครับนี่คือ
นี่พี่วินใส่เสื้อวินไปรอเลยค่ะ
ใช่ แล้วก็พี่ใส่เสื้อสีฟ้าๆก็พี่โชเฟอร์แท็กซี่นะฮะอันนี้เป็นที่สถานีกลางบางซื่อนะครับซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นวันเริ่มต้นนะฮะ24
ค่ะ
พฤษภาในการฉีดให้กับกลุ่มอาชีพขับรถสาธารณะ มากันเยอะเลยคุณในกลุ่มนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีการลงทะเบียนแจ้งรายชื่อกันไว้แล้วนะคุณอย่างขสมก.เองเขาก็มีการแจ้งรายชื่อไว้ละอย่างพี่วินมอเตอร์ไซค์หรือว่าโชเฟอร์แท็กซี่เขาก็แจ้งทางสมาคมหรือว่าหัวหน้าวินเอาไว้
ค่ะ
แล้วก็มีการไปลงทะเบียนอะไรกันเรียบร้อยแล้วก่อนหน้านั้นลงทะเบียนกับสหกรณ์หรือกับสมาคม
อ๋อแปลว่าจุดนี้เนี่ยอยู่ดีๆจะเดินเข้าไปแล้วขอฉีดก็ไม่ได้ก็ต้องแจ้งก่อนล่วงหน้าเหมือนกัน
ครับ ใช่หรือถ้าจะเดินเข้าไปท่านต้องเดินเข้าไปแบบ on-site registration
ค่ะ
คือท่านเข้าไปเพื่อจะลงทะเบียนจองวันฉีดวัคซีนไว้และท่านก็จะมาฉีดที่นี่แหละแต่วันไหนก็ว่ากันไปตามที่ท่านลงทะเบียนแล้วก็ทางหน่วยงานเนี่ยเขามีการแจ้งกลับ
อา ค่ะ
สมมติท่านไปลงทะเบียนวันนี้ไป on-site registration วันนี้แต่วันนี้คิวมันเต็ม เจ้าหน้าที่อาจจะนัดหมายท่านมาอีกสัก 4-5 วันท่านก็ต้องมาตามนั้น
เพราะฉะนั้นแปลว่าคนที่จะเดินเท้าไปวันนี้เนี่ยไม่ได้แปลว่าจะได้ฉีดวัคซีนวันนี้นะ
ครับ ใช่แต่เนี่ยพี่ๆคนอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็นคนขับรถขสมก.พนักงานเก็บเงินนะครับรวมถึงทางพี่โชเฟอร์แท็กซี่พี่วินมอเตอร์ไซค์คนเหล่านี้เขาลงทะเบียนกันไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะเราไปคุยกับบางท่านบางท่านบอกว่าตื่นเต้นเพราะเป็นครั้งแรกที่จะได้ฉีดรอมานานเหมือนกันคิดว่าอาชีพคนขับแท็กซี่มีความเสี่ยงนะครับเพราะว่าต้องเจอผู้คนเจอผู้โดยสารหากได้ฉีดวัคซีนแล้วก็จะทำให้ปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นก่อนจะฟังเสียงพี่โชเฟอร์นะไปฟังเสียงทางสบคก่อนเขามีการแถลงตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่มาแล้วนะครับ
ค่ะ
ได้เห็นตัวเลขค่ะในส่วนของ 2,713 รายเนี่ยนะคะเป็นการติดเชื้อในประเทศ 2,458 รายต่างประเทศ 49 รายนะคะแล้วก็ในจำนวนวันนี้นะคะมีผู้เสียชีวิตบวก 30 คนค่ะทำให้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ 712 คนคิดเป็น 0.69% ผู้ที่หายป่วยแล้วนะคะวันนี้กลับบ้าน 1,565 รายค่ะยังคงรักษาอยู่ 45,307 ในจำนวนนี้นะคะอยู่ในโรงพยาบาล 1,800 ขออภัยค่ะ 18,753 รายโรงพยาบาลสนามมากกว่านะคะ 26,554 รายผู้ที่มีอาการหนักนะคะยังเป็นตัวเลขสูง 1,169 รายและใช้เครื่องช่วยหายใจ 406 รายส่วนใหญ่ยังอยู่ในส่วนของกทมและปริมณฑลค่ะ รายละเอียดของผู้เสียชีวิตในวันนี้นะคะ30รายของ24พฤษภาคมอายุน้อยที่สุดที่รายงานในวันนี้คือ28ปีและผู้ที่สูงอายุในกลุ่มนี้คือ105ปีนะคะอย่างที่เน้นย้ำเสมอว่าผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยติดเตียงก็มีการติดเชื้อจากคนในครอบครัวซึ่งเป็นการอาศัยอยู่รวมกันนะคะในครอบครัวมีหลากหลายวัยมีผู้ที่อยู่ในวัยแรงงานเดินทางออกนอกพื้นที่กลับเข้ามาในบ้านดูแลผู้สูงอายุก็ทำให้เกิดความเสี่ยงนะคะเพราะว่าในกลุ่มนี้ท่านก็มีโอกาสที่อาการหนักรุนแรงแล้วก็เสียชีวิตได้ง่ายนะคะผู้ที่รักษาตัวนานที่สุดนะคะของวันนี้คือ35วันค่ะและมีถึง 7 รายนะคะที่เสียชีวิต
นี่นะครับก็ส่วนหนึ่งที่ทางผู้ช่วยโฆษกสบคได้มีการแถลงไปตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้
ค่ะ
2,713 รายนะครับ คุณผู้ชมฮะเรากลับมาดูกันต่อนะครับหลังจากที่พี่โชเฟอร์แท็กซี่พี่วินมอเตอร์ไซค์คนขับรถเมล์เขาได้รับการฉีดแล้วโชเฟอร์แท็กซี่คนหนึ่งบอกว่าตื่นเต้นมากดังนั้นไปฟังเสียงโชเฟอร์ที่เขาได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 กันสักหน่อยนะครับ
ก็รอมานานนะ ก็ ฉีดตายก็ตายทั้งมันเพราะเราก็มีลูกเล็กอ่ะทั้งมันเถอะ เขาให้เราฉีดแล้วฟรีเราก็ฉีดไปเถอะ <laughs> เพราะเราต้องขับรถให้ บริการสื่อไอ้พวกประชาชนด้วยไงเราก็ต้องมีใบเนี่ยเฮ้ยอ้าวรถคันนี้ก็ฉีดแล้วเขาขึ้นแล้วมันก็อันตรายกันเราก็ไม่รู้เขาเป็นหรือเราเป็นอะไรเงี้ยนึกออกไหมฮะว่ามัน หลายอย่างอ่ะใช่ ใช่ ใช่เป็นอะไรก็ช่างมันละ ตอนนี้ก็มั่นใจไปหน่อยละ
นะฮะเขาก็มั่นใจนะจริงๆกลุ่มพี่ๆโชเฟอร์แท็กซี่เนี่ยเขาเรียกร้องมานานแล้วนะอยากให้เป็นกลุ่มแรกๆด้วยซ้ำที่รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 แล้วก็ถึงเวลาจริงๆที่ได้ฉีดแล้วนะครับทีนี้รองปลัดกระทรวงคมนาคมนายสรพงษ์ไพฑูรย์พงศ์นะครับเปิดเผยว่าภาพรวมที่ผ่านมาครึ่งวันนี้ วันนี้ก็เรียบร้อยดีนะครับเปิดให้ประชาชนมาฉีดวัคซีน 5,000 คนเป้าหมายภายใน 5 วันจะขยายให้ได้วันละ 10,000 คนซึ่งวันนี้มีคนมารอกันเร็วนะฮะก็เลยเปิดให้ทดลองระบบก่อนเวลาเพราะปกติเนี่ยจะเปิดให้บริการตั้งแต่ 8:30 น.ตอนเช้าถึง 2 ทุ่มแต่วันนี้ก็ลองขยับนะฮะไปเปิดตั้งแต่ 8 โมงนะคุณนะเพราะว่าเป็นการทดลองวันแรกถามว่ามีอะไรติดขัดไหมก็ยังพอมีอยู่บ้างนะฮะโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ที่จะนำมาให้บริการประชาชนเพิ่มเนี่ยแล้วก็ต้องเพียงพอกับจำนวนประชาชนที่จะเข้ารับการฉีดวัคซีนในแต่ละวันด้วยนะครับทีนี้อีกข้อข้องใจหนึ่งเพราะวันนี้มันมีปัญหาเหมือนกันมีผู้สูงอายุท่านหนึ่งนะคุณนะคือมาที่สถานีกลางบางซื่อแห่งนี้มาเพื่อจะรับคิวต่อแถวฉีดวัคซีนมาตั้งแต่
ค่ะ
6 โมงเช้าคุณ
อื
แล้วก็เปิดเผยบอกว่าไปขอฉีดวัคซีนมา3ที่3ทางแล้วหมดค่าแท็กซี่ไปหลายร้อยบาทแต่ก็ยังไม่ได้ฉีดวันนี้นะเสี่ยงมาเหมือนกันเสี่ยงดวงมาเหมือนกันมาที่สถานีกลางบางซื่อแห่งนี้เพราะหวังว่าจะได้รับการฉีดวัคซีนเพราะตัวคุณตาท่านก็อายุ84ปีแล้วแล้วก็ถือว่ามีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อมากเช่นเดียวกันนะครับ
มีให้ฉีดก็ฉีด มาแล้วแต่ว่า จะได้ฉีดหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ ถ้าแบบว่า มาแล้วได้ฉีดก็ดี มาแล้วไม่ได้ฉีดก็เสียเงินเปล่า
4 รอบแล้วนะรอบนี้รอบที่4แล้วใช่ไหมคะ
เนี่ยคือคุณตาท่านนี้มาลักษณะเหมือน walk in นะคุณนะ
ใช่แต่เอาอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้จริงๆลูกหลานอาจจะช่วยเรื่องการลงทะเบียนในหมอพร้อมเพราะว่าคุณตาเองก็ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะได้รับวัคซีนก่อน
ครับ ใช่ฮะ ใช่เป็นกลุ่มผู้มีอายุเกิน60ปีขึ้นไปนะฮะเพราะว่าถ้าเดินทางมาที่นี่คือเหมือนต้องลงทะเบียนหมอพร้อมไว้ก่อนสำหรับกลุ่ม่นี้นะครับถ้าลงทะเบียนหมอพร้อมแล้วอาจจะได้ฉีดนะแต่ถ้าดุ่มๆมาแบบนี้เสี่ยงมาแบบนี้
ค่ะ ใช อืม
ก็อาจจะเป็นลักษณะของการ on-site registration ก็คือ
ค่ะ
คุณตาเนี่ยมาลงทะเบียนไว้วันนี้นะฮะมาแจ้งชื่อแจ้งอะไรให้กับทางเจ้าหน้าที่เขาไว้
อา
และเจ้าหน้าที่อาจจะนัดคุณตามาฉีดกันอีกสัก 2-3 วันนี้นะครับทีนี้ฮะเรื่องของปัญหาที่พบเหล่านี้แหละครับทางรองปลัดกระทรวงคมนาคมก็บอกว่ายังมีประชาชนที่ยังเข้าใจผิดว่าสามารถที่จะเดินทางมาฉีดวัคซีนได้เลย
ใช่ อืม
ที่สถานที่แห่งนี้
ค่ะ
โดยไม่ต้องลงทะเบียนจองวัคซีนในแอปพลิเคชันหมอพร้อมนะครับคนขับแท็กซี่พี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างบางท่านเนี่ยไม่ได้ลงทะเบียนจองฉีดวัคซีนในแอปพลิเคชันหมอพร้อมรวมถึงลงชื่อไว้กับสหกรณ์หรือสมาคมต่างๆเนี่ยก็จะมีปัญหาแบบนี้เหมือนกัน
ค่ะ
ทีนี้ทางกระทรวงคมนาคมนะฮะก็ได้จัดระเบียบแล้วก็ชี้แจงขั้นตอนของการฉีดวัคซีนให้ทราบกันแล้วนะครับวันนี้เป็นการทดลองระบบอาจจะมีความผิดพลาดบ้างแล้วประชาชนอาจจะไม่เข้าใจบ้างทีนี้ก็ต้องย้ำแหละครับย้ำแล้วก็ส่งสารไปถึงกลุ่มอาชีพเสี่ยงเหล่านี้ให้มีความเข้าใจในการที่จะลงทะเบียนหรือว่าให้ทางสมาคมหรือว่าสหกรณ์ของท่านแจ้งรายชื่อมาให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกรมการขนส่งทางบกเอ่ยหรือว่าทางด้านของขสมก.เอ่ยนะครับก็ต้องแจ้งไปตรงนั้นด้วยนะครับนี่เป็นบรรยากาศวันแรกนะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะวันแรกนี่อาจจะไม่ได้คล่องนักแต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เชื่อว่าก็น่าจะโฟลว์ขึ้นน่าจะคล่องขึ้นนะคะคุณผู้ชมดูเหตุฆาต
ครับ ครับ